ถามตัวเองนี่แหละว่า เด็กที่เราคลอดออกมาเนี่ย เขาเป็นเด็กพิการเหรออย่างเงี้ยค่ะ มองหน้าแล้วก็แบบคือต่างคนต่างมีคำถามอยู่ในใจอะแต่ไม่ได้พูด
อึ้ง
น้องคลอดมาน้องหยุดหายใจ
อ๋อเหรอคะ
คุณหมอบอกว่าหยุดหายใจไป20นาทีค่ะ
อื
ทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยค่ะน้องเหมือนกับจะไม่ค่อยมีแรงดูดนมแม่เนาะแต่กระตุ้นไปเรื่อยๆเหมือนอาจจะน้องอาจจะหิวด้วยอย่างเงี้ยน้องก็ค่อยๆดูดครั้งแรกเนี่ยแม่กำมือพี่พยาบาลแน่นเลยค่ะ
ม ทำไมอะคะตอนนั้น
มันตื่นเต้นมันประทับใจมากแล้วก็แบบตื่นเต้นโอ้ลูกทานนมได้นี่ก็โอเคมีแรงที่จะดูดนมจากเต้าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยแม่คิดว่าแม่ทุกคนก็ต้องหวังค่ะ
อืม อืม
หวังให้น้องดีขึ้นค่ะ
ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างคะที่ ตลอด10กว่าปีที่มาหมพก
อบอุ่นมากเลยที่นี่อบอุ่นอบอุ่นทั้งกายอบอุ่นทั้งใจค่ะคือมันไม่ใช่แต่เราเป็นผู้รับเนาะบางครั้งเราก็เป็นผู้ให้ให้กับครอบครัวอื่นครอบครัวอื่นก็เป็นผู้ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะสายตาที่เขามองเราอะค่ะกับลูกอะค่ะมันมีหลายประเภทแล้วสายตาตรงเนี้ยถ้าเราข้ามผ่านได้ เราก็จะอยู่ในสังคมได้แล้วเรากล้าพาน้องออกมาข้างนอกได้ไม่ใช่แต่น้องอย่างเดียวที่ได้เรียนรู้ผู้ปกครองเองก็ได้เรียนรู้ด้วย ว่าไม่เป็นไรนะเขามองแบบนี้
อื
เขาไม่ได้
ม
อะไรกับเราเราเลี้ยงลูกเรา อย่าให้สายตาแบบนี้มาบั่นทอนเรา เนี่ยค่ะเราก็ต้องข้ามผ่านไปให้ได้ ยังมีสายตาที่ให้กำลังใจเราอีกนะ
อื มเพราะจริงๆแค่นิดเดียวอะ ก็กระทบความรู้สึกแล้วอะแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจ เขาก็จะเข้าใจในความรู้สึกของครอบครัวของคนพิการ
ใช่
แม่ครับน้องแมมมอสเนี่ยอายุตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ
น้องแม่มด16แล้วค่ะ
16น้องเป็น
เป็นโรค CP สมองพิการนะคะ
อืม
ทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ
ตั้งแต่คลอดเลย
แรกคลอดเลยค่ะน้องคลอดมาน้องหยุดหายใจ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
คุณหมอบอกว่าหยุดหายใจไป20นาทีค่ะ
อื
ทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยค่ะ
ม แต่ก่อนที่น้องจะคลอดมามีการตรวจ
ตรวจปกติค่ะร่างกายปกติพอในเดือนที่8อะค่ะ
พบหมออ๋อ
คุณหมอบอกว่าน้องคุณแม่บวมตัวใหญ่
ค่ะ
ก็ให้ไปตรวจเบาหวาน ก็เลยมีเบาหวานขึ้น200กว่า
ช่วงระยะเวลาที่เวลาตั้งครรภ์เนี่ยคุณหมอก็จะมีการนัดตรวจครรภ์ใช่ไหมคะตอนนั้นก็คือไม่มีภาวะเบาหวานอะไรเลย
ค่ะค่ะ ไม่มีค่ะแล้วก็อาการอะไรก็ไม่มีคุณหมอก็ให้อินซูลินมาฉีด
อ๋อ อ้าวแล้วตอนฉีดอินซูลินระหว่างที
ฉีดได้ประมาณ7วันค่ะ
่ เป็นยังไงบ้างคะ
วันที่ 7 น้องก็ไม่ดิ้น น้องไม่ดิ้นก็ไปโรงพยาบาล
อ๋อ ค่ะ
คืนวันอาทิตย์ก็คุณหมอก็เอาเครื่องมาใส่ไว้ แต่คุณหมอที่ฝากพิเศษอ่ะ ท่านไม่ได้มา ท่านมาวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
มาถึงก็ผ่าเลยค่ะ
อืม
ผ่าเลย
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
เพราะว่า
คืออาการน้องไม่ดีแล้ว
อืม
ก็รีบผ่าออกมา ผ่าออกมาน้องก็ไม่ร้องค่ะ
อืม
ย้ายจากราชวิถีไปโรงพยาบาลเด็กเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องไปหายใจที่โรงพยาบาลเด็ก
โอ้ตลอดระยะทางที่จากราชวิถีไปโรงพยาบาลเด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็น้องอยู่ห้อง ICU มาตลอดเลย 2 เดือนค่ะ 2 เดือนค่ะคุณแม่เที่ยวไปทุกวันเลย
2 เดือน อ๋อ
คุณหมอให้ไปคุยกับน้อง คุย แล้วคุณหมอบอกว่า น้องเขาดีตรงที่ว่าเขาหยุดหายใจตอนแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอช่วยเขาขึ้นมาเนี่ย เขาก็เริ่มหายใจขึ้นมา 1 2 3 4 5 ขึ้นมาเรื่อยๆ คุณหมอบอกว่าเด็กคนอื่นที่หยุดหายใจอะค่ะ ถ้าเขาจะขึ้น 1 2 3 แล้วเขาจะลงไปใหม่คือ 0 1 2 3 ขึ้นมาใหม่ แต่ของน้องแมมมอสโชคดีตรงที่ว่าขึ้นแล้วขึ้นเลย
อืมไม่ลง
ใช่ค่ะ น้องกินนมแม่จำได้ว่าวันที่
อืม ก็เกือบ
12 เมษาเกือบเดือน
มีนาเกือบเดือน
ใช่ค่ะ คราวนี้จากที่ใช้เครื่องหยดอะค่ะ เริ่มมาให้น้องดูดนมแม่เอง
อืม
พี่พยาบาลเขาก็ช่วยนะคะ ช่วยให้ประคองให้วิธีการดูดนมเป็นยังไง แต่ต้องเอาสายออกซิเจนมาไว้ตรงจมูกอะค่ะ
อ๋อยังมีตอนแรกคือใส่ออกซิเจนอยู่ที่
เอามาไว้ข้างนอกตรงนี้ค่ะ
อา
เพื่อว่าเวลาน้องใช้แรงในการดูดอะค่ะ กลัวออกซิเจน จะหมดอะไรเงี้ย คุณพยาบาลก็เลยต้องให้มีไว้ตลอด
อืม
น้องเหมือนกับจะไม่ค่อยมีแรงดูดนมแม่เนาะ แต่กระตุ้นไปเรื่อยๆ เหมือนอาจจะน้องอาจจะหิวด้วยอย่างเงี้ย น้องก็ค่อยๆดูด ครั้งแรกเนี่ยแม่กำมือพี่พยาบาลแน่นเลยค่ะ
ทำไมอะคะตอนนั้น
มันตื่นเต้น มันบอกไม่ถูกอะค่ะ แล้วก็พี่พยาบาลบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องเขาค่อยๆดูด เขาก็ค่อยได้ทีละนิดทีละนิดเนี่ยค่ะ
ความรู้สึก
พอ
แม่กับลูกเป็นยังไงคะ
โอ้ยแบบ ประทับใจมาก แล้วก็แบบตื่นเต้น โอ้ลูกทานนมได้นี่ก็โอเค มีแรงที่จะดูดนมจากเต้าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลย
อืม วันที่คุณหมอบอกว่าน้อง ไม่ปกติ ที่คุณแม่จะต้องดูแลไปอย่างเงี้ย ตลอด
คุณหมอไม่ได้บอกว่าน้องไม่ปกติ คุณหมอบอกแค่ว่าน้องจะมีพัฒนาการช้า
อ๋อน้องคุณหมอก็แค่บอกว่าคุณน้องจะมีพัฒนาการช้า
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟื้นฟูเขา
อา
ช้ากว่าคนอื่นสัก 2-3 ปี หรือสัก
อา
4-5 ปีอะไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ
อยู่โรงพยาบาลอีกประมาณ1เดือนทั้งหมดก็คือประมาณ 2 เดือนแล้วกลับมาบ้าน
ก็ 2 เดือนค่ะ ค่ะ
ความยากลำบากในการดูแลน้อง
พอกลับมาบ้านเนี่ย ตอนอยู่โรงพยาบาลน้องทานนมในท่านอนหงายได้
อืม
พอกลับมาบ้านน้องนอนหงายไม่ได้
เพราะอะไรอะคะ
เหมือนกับเขากลัวเขาผวาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นอนหงายไม่ได้ต้องอีกอาทิตย์นึงก็ต้องกลับไปโรงพยาบาล คุณหมอก็ให้ฝึก น้องทานนมในท่านอนคว่ำ
อ๋อ
คุณแม่นอนหงายน้องนอนคว่ำ
อ๋อทับบนตัวคุณแม่
ใช่ค่ะ เพื่อให้นมมันพุ่งขึ้นไปชนกับเพดาน
อ๋อ
แล้วก็ตกลงมาในคอ ค่ะ คุณหมอบอกว่าหูรูดมันไม่ดีของลำคอเนี่ยค่ะ
อ๋อกล้ามเนื้อตรงช่วงหลอดลม
ใช่ค่ะยังไม่แข็งแรง ใช่
มีความคิดยังไงบ้างคะที่ถ้าเป็นเด็กคนอื่นๆเราก็คงจะอุ้มลูกอย่างนี้กินนม ใช่ไหมคะ
ก็คือ <chuckles> มองเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมน้องเป็นแบบนี้ น้องจะหาย สามารถกินนมเหมือนเด็กคนอื่นได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆแม่ก็ยังมีความหวังเนอะว่าน้องโดยที่แม่ยังไม่มีความรู้ว่าน้องเป็นโรคซีพีแม่ก็ยังแบบอ่ะ เดี๋ยวพัฒนาการช้าหน่อยนึง
ใช่
อื
ใช่ค่ะ มีความหวังทุกวัน
ม
คุณหมอบอกว่า นัดกายภาพก็ไปกายภาพทุกครั้งที่เขานัดไม่เคยขาดเลย
อืม
แต่ว่าพอไปกายภาพแล้วนักกายภาพก็ถามนะ อยู่บ้านเนี่ย เขาให้ท่าฝึกกายภาพมา แค่รูดนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรูดนิ้วน้อง
รูดนิ้วค่ะ แล้วก็ข้อต่างๆเนี่ยค่ะ แต่น้องเริ่มรูดปุ๊บน้องเริ่มร้อง แม่ก็เริ่มโอ
อืม อื
จนพี่พยาบาลที่เขาเนี่ยเขาถามว่า
ม
อยู่บ้านเนี่ย โอกับนวดอันไหนมากกว่ากัน
อืม
แม่ก็บอกว่าโอมากกว่า เพราะน้องร้องนาน ค่ะ
อืม
นะ แล้วเขาก็ถามว่า
แล้ว
คุณแม่ใช้สิทธิ์อะไรคะ ก็บอกว่าใช้สิทธิ์30 บาท ทำไมคุณแม่ไม่ใช้สิทธิ์ผู้พิการคะ หันไปมองหน้าคุณพ่อแล้วบอก อ้าว ลูกเราพิการเหรอ
อืม
น้องพิการเหรอ ใช่เหรอ อะไรเงี้ย เราต้องเลี้ยงเด็กพิการเหรอ อะไรเงี้ยค่ะ ใช่เหรอ เขาพูดผิดหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแม่ก็มานั่งเศร้าอยู่อีก3 เดือน ว่ามันใช่เหรอ
ระหว่างนั้นเรามีแบบถามว่า คืออะไรหรือเปล่า
ถามตัวเองนี่แหละว่า เด็กที่เราคลอดออกมาเนี่ย เขาเป็นเด็กพิการเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ
พูดคุยกับแฟนว่ายังไงบ้างคะ
แล้วก็ ตอบ ไม่พูดเลยค่ะ ต่างคนต่างไม่พูดกัน
อืม
แล้วก็มองหน้าแล้วก็แบบคือต่างคนต่าง
อึ้ง
มีคำถามอยู่ในใจอะ แต่ไม่ได้พูด จนทุกวันนี้ก็ไม่พูดนะ ไม่เคยถามเลยว่าลูกเราพิการเหรอ แล้วก็เลี้ยงกันมาอย่างเงี้ย จนเขาให้ไปทำบัตรผู้พิการ กว่าจะทำได้ก็3 ขวบ
เพราะ
ยังไม่ยอมรับ แม่ยังไม่ยอมรับ พ่อก็ไม่ยอม แล้วคือรับไม่ได้อะค่ะ จนคุณหมอบอกว่า ถ้าใช้บัตรผู้พิการก็จะได้เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ สะดวกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนก่อนที่จะมาเจอมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ
ค่ะ
ระหว่างนั้นมันก็มีคำถามเนาะ มันก็มีความกังวลเนาะ
ค่ะ
มองอนาคตตัวเองยังไงตอนนั้นที่แบบว่าก็ต้องดูไปก่อนพัฒนาการไปก่อนมีความหวังเพื่อสร้างความหวังให้กับตัวเองว่าเดี๋ยวน้องต้องดีขึ้น
ไม่มีเลย สำหรับตัวน้องก็คือ มีแต่ว่าแม่มีว่า ต้องพัฒนาเขาไปฟื้นฟูเขาไปกายภาพเขาไปทำไปที่ไหนดีหวังว่าเขาจะเจอหมอดียาดีรักษาให้เขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องพยายามเราต้องพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ย ทำทุกอย่างที่ใครแนะนำมาทุกทางค่ะ
ทุกทาง พอมาเจอมพกใครเป็นคนแนะนำอะคะ
ต้องขอบคุณคุณพี่ที่เขาอยู่ข้างบ้านนะคะเขาเป็นผู้พิการเหมือนกันแล้วก็เขามีเพื่อนเขา
อืม
แล้วเขาเห็นเราเดินอยู่แล้วเขาคงเล่าให้ฟังกันนะคะเขาก็เลยเรียกเราเข้าไปเขาบอกว่าน้องฝึกอยู่ที่ไหนเราก็บอกว่าไปฝึกตามโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลเด็กบ้างจุฬาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไปที่นี่สิอยู่ลาดพร้าว
อืม อืม อืม
เราบอกใช่มีคนแนะนำเยอะมากเลยว่าอยู่ลาดพร้าว
อ๋อแม่ก็เคยได้ยินใช่ไหมคะระหว่างทางนี้
เคยได้ยินค่ะแต่คนที่แนะนำมาเนี่ย จำชื่อไม่ได้
อ๋อแค่บอกว่าม
จำซอยไม่ได้
ีแค่บอกว่ามี
ใช่มีอยู่ที่ลาดพร้าว
ดูแล ดูแลเด็ก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกชื่อ
ใช่ เราก็มาไม่ได้ไม่รู้อยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้แต่สำหรับืพี่คนนี้เขาให้ชื่อให้เบอร์โทรแล้วก็ให้เราดูว่าเขามีฝึกการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม อ ม
ค่ะ
อืม
พอแม่ได้มาวันเช้าวันจันทร์แม่ก็โทรเลยโทรเสร็จแม่ไม่แน่ใจว่าคุณครูคนไหนรับเนาะ
ค่ะ
แม่ก็มาเลยเหมือนกัน
ความรู้สึกของวันแรกที่ เห็นมพก
ก็ มีเด็กหลายคนเนาะที่อาจจะแย่กว่าลูกเราหรือว่าเขาดูดีกว่าลูกเราอย่างเงี้ยมันก็มีให้เรา สังเกตเนาะแล้วก็ เราก็คาดหวังอะอยากให้ลูกเราเหมือนน้องคนนี้นะ นั่งได้อย่างนี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยขอนั่งได้ พอน้องนั่งได้ก็ขออย่างนี้ ยืนได้เดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็มีความหวังมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้เห็นที่มพกนั่นก็คือมีทั้งความหวังแล้วก็มีทั้งแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบ เออคนนี้น้องคนนี้เขายังแย่กว่าลูกเรา
เขายังทำได้อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆนะคะที่เขามาเขาบอกอุ๊ยนี่ดีกว่าลูกเขาตอนที่ลูกเขามาไม่ได้อย่างงี้
เขายังทำได้ อื
ลูกเขาแย่กว่านี้แต่เรามองตอนนี้ลูกเขาดีขึ้น
ม
เราก็หวังว่าลูกเราจะดีแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นแล้ว
ใช่ มีกำลังใจ
ว่า มีกำลังใจที่มีคนที่ลูกเคยเป็นอาการที่แบบอาจจะแย่กว่าเราแล้วเขามาพูดว่าลูกเขาเคยเป็นอย่างนี้ก็ยังดีขึ้น
ใช่ อบอุ่นมากเลยที่นี่อบอุ่นอบอุ่นทั้งกายอบอุ่นทั้งใจค่ะคือมันไม่ใช่แต่เราเป็นผู้รับเนาะบางครั้งเราก็เป็นผู้ให้ให้กับครอบครัวอื่นครอบครัวอื่นก็เป็นผู้ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วที่นี่อ่ะไม่ได้มีใครมาสอนนะคะว่า การช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะ ต้องทำแบบไหน ต้องดูแลกันแบบไหน มันเป็นไปด้วยจากในใจของแต่ละคนนะคะ
อืม
แม่อยากเล่าว่า ช่วงที่แม่มา รถเมล์นะคะ แม่ต้องลงหน้าตลาดสะพานสองใช่ไหมคะ แล้วขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มา ตอนนั้นแม่ยังหิ้วกระเป๋าแขวนใส่มืออยู่ แล้วก็อุ้มน้องมาด้วย มีคุณครู เดินไปรับน้องจากมอไซค์เลยค่ะ เอามาอุ้มไว้ แล้วเราก็ยังจ่ายตังค์มอไซค์อยู่ เขาก็อุ้มน้องไว้นั่งอยู่ที่เก้าอี้อะค่ะ คุณครูอุ้มอยู่ คุณแม่ไปทานข้าวได้เลยนะ คุณแม่ทานข้าวมาแล้วยังแม่นั่งพักก่อนนะ แต่เขาก็อุ้มน้องไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ส่งน้อง ให้เราเหมือนได้พักสัก10นาที 20นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันอบอุ่นนะคะ ว่าเขารู้นะว่าเราอุ้มมาจากบ้านนะเป็นชั่วโมงแล้วเรายังไม่ได้วางน้องเราออกจากแขนเราอะไรเงี้ย มันชาไปหมดแล้วอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงตอนนั้นมัน
แต่คุณครู มันอบอุ่นค่ะ ประทับใจอบอุ่นมากๆ
เหมือนมีคนเข้าใจเรา
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ค่ะ แล้วพอวันหลังจากนั้นพอเรารับความรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอคนอื่นที่มาแบบเนี้ย แม่ๆคนอื่นก็ไปช่วย ทำคล้ายๆกันที่คุณครูทำอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนมันถ่ายทอดทาง
ความรู้สึกในใจ
ความรู้สึกไม่ต้องออกมาเป็นคำพูด
ก้นบึ้งของหัวใจว่าไปช่วยกันโดยที่ไม่ต้องมีการบอกนะคะ ไม่ต้องขอร้อง
แม่มองยังไงว่ามันต้องมีอย่างเงี้ยกระจายไปหลายที่
ใช่ ถ้าต่างจังหวัดก็ควรมีทุกจังหวัด หรือว่าในอำเภอกระจายออกไปในอำเภออย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันถ้าสมมุติว่า ไม่มีสถานที่มันก็ควรที่จะมีอะไรที่มันสามารถที่จะเป็นหลักสูตรเข้าถึงเขาได้ หรือยังไง
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นหลักสูตรออนไลน์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถคุณแม่คนไหนที่อยากฟื้นฟูน้องใช่ไหมคะ ก็มาหาความรู้ในออนไลน์ อย่างที่มูลนิธิทำไว้อะค่ะ แม่ไปเจอคนข้างนอกที่เขามีลูกพิการตามโรงพยาบาลเด็กอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะถามเขาว่าน้องกี่ขวบ ยิ่งถ้าน้องเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
มันสามารถเริ่มที่จะฟื้นฟูได้ไว
อา
ในช่วง6ปีแรกที่แม่ทราบมานะคะว่าในช่วง6ปีแรกเนี่ยเป็นช่วง6ปีทองเลยค่ะ
อืม
สำหรับเด็กพิเศษเนาะ ที่เราจะฟื้นฟูเขาให้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ
อืม
ใน
อืม
6ปีแรกเนี่ยแหละค่ะ
ในส่วนของพัฒนาการของน้องล่ะคะแม่ช่วยเล่าแบบอ่ะสมมติ1-5ขวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้องมีพัฒนาการยังไงบ้างกี่
ตอนนั้นก็ประมาณ2ขวบ7เดือนหรือ8เดือนเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
ก็มาคอไม่แข็ง ก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจับนั่งได้ พอนั่งคองอแงกงอกแงกซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกระตุ้นน้องนวดกระตุ้นแล้วก็บอกว่ายกหัวขึ้นนะ ยกหัวขึ้นนะน้องก็พยายามยกขึ้น แล้วก็ล้มไปอีกฝั่งนึง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนตั้งได้
อ๋อ
ตั้งได้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆก็คลานได้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อพัฒนาการ จบจนถึงทุกวันนี้
ก็คลานได้แล้วก็เริ่ม มีเสียง
อ๋อ
ในช่วงแรกก็อ้อแอ้อ้อแอ้อ้อแอ้ไม่เป็นคำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนมาเป็นคำแต่ระหว่างที่ตรงนั้นนะคะก็มีอุปสรรคเนาะ
คือ
ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ตรงเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วรถมันติด น้องอะนั่งต่อจากคนขับ น้องก็อ้าอย่างเงี้ย แล้วรถมันติดนาน คนขับหันมาถามว่า เขาเป็นอะไรอ่ะ เสียงดังรำคาญแล้วนะ
อืม
เหตุการณ์แบบเนี้ย ที่มูลนิธิเนี้ยเขาเคยมีการกลุ่มแลกเปลี่ยนเนาะว่าถ้ามีอย่างนี้เราจะทำยังไง ตอนนั้นเราก็บอกว่าเราก็จะพูดว่าเราขอไปด้วยนะน้องอาจจะดังหน่อย แต่ณวันนั้นไม่ใช่เราพูดอย่างนี้ไม่ได้เลย
เพราะอะไรคะ
พอเขาพูดเสร็จก้อนแข็งๆมันจุกขึ้นมาแล้วเราพูดได้แค่คำเดียวว่าน้องเขา เราพูดต่อไม่ได้แล้ว น้ำตามันก็ไหลออกมาแล้วแบบ ลูกเราผิดอะไรเหรอน้องเขาพูดไม่ได้เขาอยากพูดอ่ะมันแน่นไปหมดมัน แล้วคิดจะลงจากรถด้วยนะคิดจะลงจากรถแต่บอกตัวเองว่า ถ้าเราลงแล้วเราเจอคันอื่น แล้วเขาพูดอย่างนี้อีกเราไม่ต้องเดินกลับเหรอแล้วเราจ่ายตังค์ไปแล้ว เราตัดสินใจนั่งต่อแล้วหันมาที่น้องน้องมาเช็ดน้ำตาให้แม่
อื
แล้วน้องก็เงียบเลยค่ะน้องไม่พูดอะไรเลยไม่มีเสียงอ้อแออีกเลย
ม
เหมือนกับเขาก็รับรู้อะค่ะ
แต่ตลอดระยะทางกว่าจะถึง ตอนนั้น
กอดกันแน่นเลยค่ะสองคนแม่ลูก
โอ๊ย
ก็พอลงถึงลงแล้วพ่อตั้งแต่วันนั้นแหละพ่อก็เริ่มบอกว่า งั้นก็นั่งแท็กซี่กันไปเถอะ คำพูดเขานิดเดียวอะค่ะบางครั้งทำให้เราแย่
มันเหมือนมันเปราะบางในความรู้สึกอ่ยู่แล้ว
ใช เหมือนเรามีแผลแล้วเขามาโดนแผลอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะจริงๆแค่นิดเดียวอะ ก็กระทบความรู้สึกแล้วอะแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจ เขาก็จะเข้าใจในความรู้สึกของครอบครัวของคนพิการ
ใช่
แม่อยากบอกกับ พ่อหรือแม่ที่มีลูกพิการระดับรุนแรงไหมคะว่าเขาควรจะ ทำใจวางใจอย่างไร
ก็คือ
หรือ
สำหรับแม่นะคะแม่มองว่า อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะ ให้เรายอมรับก่อน ยอมรับว่าน้องเป็นเด็กพิเศษแล้วนะ ตั้งสติ ที่จะฟื้นฟูน้องได้น้องนะคะแล้วให้ขอมั่นใจให้ทุกคนมั่นใจเลยค่ะว่า ที่มีน้องพิเศษเนี่ยน้องสามารถพัฒนาการได้ พัฒนาได้จริงๆ แต่จะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของน้องด้วยนะคะ แล้วก็ความขยันของผู้ปกครองนะคะ ที่จะฟื้นฟูน้อง แต่ยังไงก็แล้วแต่น้องฟื้นฟูได้ เพราะฉะนั้นพาน้องออกนอกบ้านแล้วก็ฟื้นฟูกันค่ะ อย่างน้อยๆไม่มีที่จะไปนะ มามูลนิธิเพื่อเด็กพิการก็ได้ค่ะ ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองของแม่แม่มอสเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆมพกก็น่าจะเป็นโมเดลที่ดีมากๆให้สำหรับ
ใช่เขา ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ
สถาน
ก็เอาโมเดลอย่างมูลนิธิเพื่อเด็กพิการเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ออกไปไว้อยู่ตามต่างจังหวัด ถ้ารัฐจ้างแม่ๆแบบนี้ ออกไปเปิดตามต่างจังหวัดของสมมติว่าแม่มอสอยู่พัทลุง
อ๋อ
อาจจะไป
เป็นสาขาที่พัทลุง
ที่พัทลุงอะไรอย่างเงี้ย โดยมีหน่วยงานของรัฐเข้าไปช่วยในการ
สนับสนุน support
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถที่จะขยายความรู้แล้วก็สามารถที่จะ
ดูแลเพื่อนคนอื่น
สร้างอาชีพได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่จริงๆอ่ะมีกฎหมายตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีสวัสดิการในเรื่องของการจ้างงานคนพิการก็เอามาจับในเรื่องของ PA ให้กับครอบครัวของน้องๆก็จะดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
จากที่ผมได้นั่งฟังคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่เป็นคนที่มีพลังบวกมาก กับการที่ได้เป็นการเลี้ยงลูกเรื่องราวของเขานะครับ จากที่ฟังรายละเอียดคุณแม่เล่าอย่างเงี้ยครับ คุณแม่จำ ได้ทุกฉากทุกตอนแม้ใน เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับคุณแม่ก็ยังจำได้ อย่างเมื่อกี้ครับคุณแม่เล่าให้ผมฟังเรื่องหนึ่งว่า มีวันหนึ่งที่คุณแม่ต้องเดินทางพาน้องไปรักษานะครับ วันหนึ่งถึง3ที่ แล้วคุณแม่เดินทางโดยใช้รถสาธารณะหมดเลย นับคร่าวๆนะครับ จากเมื่อกี้ประมาณ9ต่อ ก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกที่ผมมีว่าคุณแม่เป็นคุณแม่ที่น่าประทับใจมากครับ
จากความรู้สึกที่แบบคุณแม่ส่งมาหนูรู้สึกว่าแบบแม่ก็คือเข้มแข็งอะค่ะคืออดทนมากอะตอนหนูถามว่าแบบแม่แบบท้อบ้างไหมเวลาที่แบบพาลูกไปแบบ3โรงพยาบาลหรือแบบว่าเดินทางแบบว่าตั้งแต่เช้าเลยจนถึง2ทุ่มอย่างเงี้ยถึงบ้านอย่างเงี้ยค่ะถามว่าท้อไหมหรือว่าแบบ ไม่อยากทำบ้างไหมอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกนั้นเลยคือแบบ เข้มแข็งมากๆแล้วก็คือความรักที่แบบว่า ยิ่งใหญ่มากๆของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนสิ่งที่อยู่ในใจเราเนาะ เราได้พูดคุยให้ใคร ให้หลายๆคนเขาได้รับรู้เนาะเนี่ย อย่างพี่ๆน้องๆเนี่ยได้รับรู้ว่าที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ อาจจะทำเหมือนที่แม่แมมมอสทำ หรือใครที่กำลังท้ออยู่อ่ะ อยากบอกว่า ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ต้องกลับไปเสียดายว่า ถ้ารู้อย่างนี้เมื่อวันนั้นเราจะทำอย่างเงี้ย เสียดายจังที่ไม่ได้ทำ